สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอจะพามาดูต้นแอปเปิลนะคะเพื่อนๆ คราวที่แล้วอะดอกเต็มเลยนะคะ แต่ว่า เพลี้ยมันขึ้นนะเพื่อนๆ เพลี้ยเต็มเลย แฟนก็เลยเอา เอาเอาน้ำยามาฉีดนะคะสำหรับฆ่าเพลี้ยโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวไปดูค่ะ เพราะว่า มันจะมีต้นหนึ่งกำลัง กำลังเหี่ยวอีกต้นหนึ่งอะ คิดว่าจะตายแล้ว เอว่า มันเกิดเพราะอะไรก็ไม่รู้นะคะทำไมมันตายเนาะขณะ มันมันเป็น สเปรย์ฆ่าเพลี้ยโดยเฉพาะนะเพื่อนๆแต่แต่ทำไมไม่รู้ว่าต้นมันตายเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เนี่ยค่ะ เนี่ย มันเริ่มเหี่ยวมันเริ่มตายไหมเพื่อนๆไอ้ไอ้เพลี้ยมันก็ตายตามนะแต่ว่า ใบอ่ะมันมันเหี่ยว มันก็ตายไป ต้นต้นอื่นไม่ตายเพื่อนๆต้นอื่น แล้วต้นนี้ก็เริ่มเหี่ยว ต้นนี้ก็เริ่มเหี่ยวใบเหี่ยว มีลูกนะคะเนี่ยนี่ลูก ลูกมันก็ มันก็เริ่มโตแล้วนะเพื่อนๆอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยมีลูกปีนี้ แต่อันนี้เริ่มตาย <laughs> อันนี้ไม่ตายเพื่อนๆอันนี้ไม่ตายดูสิ ดู ดกไหมคะ ดกอันนี้โชคดี มันไม่มันมันมันยังไม่เหี่ยวมันยังไม่ตายเพื่อนๆอ๋อ เสียดายต้นนี้